สวัสดีจ้าพี่น้องวันนี้แม่น้อยจะเฮ็ดผัดซีอิ๊วเนาะ เฮาบ่มีเส้นเส้นสดนะคะเฮาก็จะใส่เส้นใหญ่แบบแห้งนะคะ มาลวกเอาเนาะวันนี้จะทำให้พ่อใหญ่ด้วยแม่ไหย่น้อยด้วยก็ เป็นสองจานนะคะ ใส่ลงไปค่ะ ประมาณนี้ก็น่าจะพอสองจาน เอ๊ะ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 ตกเข้าไปในไฟ เตานี้แม่น้อยจะแม่นบ่มักหลายเด้อแต่ว่าจำเป็น อ่ะประมาณนี้พอบ่เดี๋ยวลองลวกเบิ่งก่อนค่ะ พอใส่ลงไปแล้วเราก็คนมันค่ะเดี๋ยวมันก็จะแตกออกมันจะงอเป็นเส้นไข่เส้นมันเองนะคะ อ่ะเพิ่มอีกนิดหน่อย กลัวไม่อิ่ม นี่แหละเพิ่นว่าเฮ็ดหน่อยขยันบ่อิ่มเฮ็ดหลายก็เหลือนะจ๊ะเนาะ วันนี้ก็จะเป็นผัดซีอิ๊วสไตล์เมืองนอกค่ะแต่บ่มีผักคะน้าไม่ได้จะใส่เป็นบรอกโคลีนะคะแล้วก็เพิ่มสีสันให้น่ากินด้วยแครอทนิดหน่อยเนาะเส้นเท่ากับใส่เส้นนี่แหละค่ะ เดี๋ยวลวกให้สุกก่อนนะจ๊ะ จะลวกไปสักพักมันก็จะกอดกันนะคะเป็นหลอดหลอดเข้ามาเนาะ เส้นอันนี้เป็นเส้นมาจากเมืองไทยนะคะ เฮาจะบ่ลวกสุกเกินนะคะเผื่อที่เราจะผัดจะได้ไม่เละนะคะประมาณนี้เลยค่ะลวกประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แค่นี้ก็เพียงพอแล้วนะคะแม่น้อยก็จะเอาไปราดน้ำเย็นนะคะเพื่อน็อกนะคะ ส่วนบรอกโคลีแม่น้อยจะลวกนิดหน่อยนะคะเพราะว่าไม่ต้องการให้มันเหม็นเขียวและอีกอย่างหนึ่งเวลาผัดซีอิ๊วเราบ่ต้องการผัดนานเกินไปนะคะ แม่ก็จะเอาเส้นขึ้นแล้วก็จะบรอกโคลีลงนะคะ เส้นพอได้ปุ๊บให้ไปราดน้ำเย็นเลยนะคะ ให้น็อก เส้นเราจะได้สวยเวลาผัดจะบ่เละนะคะจะน่ากิน โอเค แม่น้อยขอราดน้ำเย็นแป๊บนึง เสร็จแล้วเรียบร้อยก็ตามด้วยบรอกโคลีค่ะ ลวกบรอกโคลีลงไปค่ะ ให้น้ำเดือดเดือด รอน้ำเดือดเดือดแล้วก็เอาขึ้นนะคะ จ้าการลวกผักของแม่น้อยนึงพ่อใหญ่แล้วเป็นคนที่บ่มักกินผัก ดังนั้นเราจะต้องหาวิธีเฮ็ดให้พ่อใหญ่กินผักถ้าลวกแบบนี้แล้วผัดแล้วกินค่ะแต่ถ้าผัดแบบสดๆแกไม่ชอบถ้าผัดเละแกก็ไม่ชอบอีกนะคะนี่อีกหนึ่งทางเลือกที่เราหาทางให้เรากินผักนะคะ ซ้ำนี่แม่น้อยก็พอละค่ะเดี๋ยวแม่น้อยจะไปเทออกแล้วก็ตั้งกระทะผัดได้เลยนะคะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันเลยจ้า น้ำมันหลายในนิดนึงเพราะว่าเฮาสิต้องผัดไข่นำนะคะ ใส่กระเทียมลงไปจ้ากระเทียมแม่น้อยทุบหยาบๆนะคะ ตามด้วยไข่ ไข่นี่ก็อยู่ที่พี่น้องจะใส่เนาะค่ะ ใส่หน่อยใส่หลาย แม่น้อยว่าจะใส่สองลูกก็พอค่ะ เพราะว่าไข่มันลูกใหญ่มาก เริ่มเพิ่มเลย ผัดซีอิ๊วนี่แม่น้อยชอบกระเทียมเป็นตอนๆแบบนี้นะคะ สุดแท้แต่ผู้มักเนาะบางคนก็จะโขลกให้ละเอียด ความชื่นชอบไม่เหมือนกันเนาะการเฮ็ดกับข้าวค่ะ บางคนก็มักเค็มมักหวานมักเผ็ดมักส้ม ว่ากันไป ทำออกมายังไงก็อร่อยเนาะพี่น้องเนาะ ทำเองกินเอง ถูกใจเรา ถ้าซื้อเขา บางที่มันก็บ่ถูกรสชาติปากที่เราอยากกินนะจ๊ะ พอกระเทียมเริ่มเหลืองเราก็จะใส่ไข่เลยนะคะ นี่นายโชคดีอย่างหนึ่งพ่อใหญ่มักกินไข่เอ้ยมักกินกระเทียมอยู่ค่ะ ก็เลยบ่ใช่ปัญหา ใส่กระเทียมเป็นแผ่นๆอย่างซี่ พอเวลาเพิ่นเฮ็ดสเต็กเพิ่นก็ใส่คือกันค่ะ ยีไข่ให้แตก มื้อนี้จะเป็น ผัดซีอิ๊วไก่นะคะ เพราะว่าเรามีไก่มีไข่แล้วเนาะ ใส่ไก่ลงไปค่ะ ไก่นี่ก็อยู่ในชิ้นที่เรา หั่นไว้ตามที่เราชอบนะคะ แล้วก็จะเติมน้ำมันลงไปใน ไก่อีกนิดนึงค่ะ เพราะว่าข้าวทอดไข่เรา มันไปอยู่น้ำไข่หมดเนาะ เติมนิดหน่อย ขั่วไก่ให้สุก บ่เน้นเส้นปานใดเด้อค่ะจานนี้ เน้นผักกับ เอ่อ ไข่ไก่กับโอเคค่ะ เส้นนิดหน่อย แม่น้อยยังบ่ผัดร่วมกันนะคะ ยังผัดแยกอยู่ ในส่วนที่เป็นเนื้อไก่แม่น้อยจะโรยด้วยรสดีนะคะ เพราะเราไม่ได้ไก่หมักเนาะ เราบ่ได้หมักไก่ เราก็ใส่รสดีลงไปในเนื้อไก่นะคะ คลุกรสดีในเนื้อไก่มันจะได้มีรสชาติขึ้นนะคะสำหรับเนื้อไก่ นี่ค่ะ คั่วไก่ก่อนให้ไก่สุก จากนั้นก็เอาไก่กับไข่มารวมกันนะคะ น่ากินปะจ๊ะ พอน้ำมันน้อยนี่มันก็จะเริ่มติดกระทะจักหน่อยได้อพี่น้อง รู้สึกน้ำมันกันหน่อยหน่อย เติมลงไปอีก ตามด้วยเส้นค่ะที่เราลวกไว้นะจ๊ะ ใส่ลงไปจ้ะ ส่วนในส่วนของแครอทใส่ได้เลย เพราะว่าเราไม่ได้ลวกแครอทนะคะ ดังนั้นเราผัดรวมไปได้เลย นี่ค่ะ ขนาดว่าเส้นนิดเดียวนะจ๊ะ ซอสปรุงรส ซีอิ๊วขาว สังเกตเบิ่งว่าแม่น้อยบ่ใส่ซอสหอยนะจ๊ะ ผัดซีอิ๊ว ไม่ใส่ซอสหอยนะจ๊ะ ตามด้วยน้ำตาลทราย เวลาใส่น้ำตาลทรายควรกระจายกระจายจังซี่ค่ะ เวลาผัดมันจะเข้าเนื้อเข้าน้ำมากกว่านะคะ มันจะทั่วถึง เมื่อกี้ใส่รสดีใน ไก่นิดหน่อย เติมผงนัวจังนิดนึงค่ะ ผัดซีอิ๊วควรแห้งๆนะคะ มันถึงจะอร่อย เวลาเคลียร์เคลียร์ให้ถึงก้นกระทะค่ะ มันจะได้บ่ไหม้ เพราะเขาบ่ได้เน้นน้ำมันเยอะค่ะ ใส่น้ำมันเยอะมันก็จะเยิ้มไปค่ะ นี่เขาค่อยๆใส่น้ำมันเห็นบ่คะ ใส่ทีละนิด จากนั้นใส่ซีอิ๊วดำนิดหน่อย มันถึงจะเป็นซีอิ๊วเนาะ ใส่สีสัน การใส่ซีอิ๊วดำเหมือนเดิมค่ะ ค่อยๆใส่ อย่าใจร้อน เช็คสีก่อน ไม่พอค่อยเติมใหม่นะจ๊ะ ส่วนการผัดซีอิ๊วไม่จำเป็นต้องให้ดำมากๆเสมอไปนะคะ เอาสีแค่พอสวยงาม ก็เพียงพอนะคะ ในส่วนของแม่น้อยนะคะ นี่ค่ะ ได้แล้วค่ะสี ชิมรสชาติสักนิดนึง อืม ซีอิ๊วขาวนิดหน่อย เพราะพ่อใหญ่แล้วเป็นคนกินเค็ม หวานพอแล้ว ตามด้วยพริกไทย โรยลงไปนิดหน่อย จบจ้ะ นี่ค่ะนางเอกเข้าลงมาทีหลัง สีสันก็จะน่าเจี๊ยะนะคะ นี่ค่ะคือการผัดซีอิ๊วง่ายๆสไตล์แม่ไหย่น้อย เรียบร้อยแล้วจ้า ปิดไฟได้เลย พร้อมเสิร์ฟ นี่คือการที่ว่าแม่น้อยบ่ผัดให้บรอกโคลีมันซ้ำนะคะ เป็นการลวกบรอกโคลีก่อน แล้วค่อยเอามาลงคลุกเคล้า เวลาเราจัดใส่จานก็จะสวยน่ากิน พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้ะ เดี๋ยวนะคะ จัดเสิร์ฟก่อนนะจ๊ะ เสร็จแล้วเรียบร้อยจ้า สำหรับผัดซีอิ๊วในสูตรของแม่ไหย่น้อยเป็นไดคะ น่ากินบ่จ้าลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้า รับรองว่าอร่อยชัวร์จริงๆ ดูสีสันสิคะ เอาละจ้า ไปแล้วเด้อพี่น้องจ้า ด้วยรักจากใจจ้า รักนะจุ๊บๆ